ลุงชอนสวัสดีครับลุงชอนครับวันนี้ผมมาที่จังหวัดอะไรครับลุงเนี้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราพอดี <laughs> ผมมาสายหน่อยพอดีว่าหาทางไม่เจอแล้วก็มาครั้งแรกฮะคุณลุงปลูกมาอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับลุงเนี่ย
8 ปีครับ
8 ปีแล้วก็มีลูก ติด
นี่รุ่นเป็นรุ่นแรกปีที่ผ่านมานี่แหละได้9ลูก
อ๋อฮะ แล้วก็ที่ผ่านมาลุงใช้ปุ๋ยอะไรบ้างฮะ
เคมีอย่างเดียวครับ
เคมีอย่างเดียวเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรดูนะครับของคุณลุงเนี่ยใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวก็คือใบเนี่ยมีปัญหาดูนะฮะดูมันจะเป็นแบบว่ามันไม่กิน
อย่างเดียว
พูดง่ายว่าไม่ยอมกินปุ๋ย
ครับ
ตอนนี้นี่ใส่ไปกี่รอบแล้วฮะทั้งหมดเนี่ยรวมมาตั้งแต่
สองรอบแล้วครับ
2 รอบรอบกี่วันฮะเดือนละ1 ครั้ง
15 วันครั้ง
อาทิตย์ต่ออาทิตย์
15 ครั้งอ๋อแล้วนี่ที่มันเป็นอย่างนี้นี่คือมันอาการมานานยังครับ
ก็ตั้งแต่เป็นลูกมาแหละครับ
เป็นลูกมานี่
ช่วงเดือนมิถุนา
กี่เดือนแล้วทั้งหมด
กรกฎาคม
4 เดือน
4 เดือนอ่าฮะแล้วก็คือเป็นอย่างนี้ภาพนี้เลยครับพี่น้องเกษตรกรดูนะฮะคือใบเขาเนี่ยคือลุงก็คือตั้งแต่นู้นมาก็ใส่ปุ๋ยมาตลอดถูกต้องไหม
2 เดือน ครับ ครับ
แต่ว่ามันใบมันเล็กถูกต้องว่า
ใบมันเล็กใบมันเล็ก
โอเคแล้วปรับค่า pH นี่ใส่อะไรบ้าง
ผมไม่
ไม่เคยนะ
เคยปรับ
โอเคงั้นไม่เป็นไรครับพี่น้องเกษตรกรครับยิปซัมตะกร้าทนเนี่ยมันจะมีมันค่า
อ๋อ
pH อยู่แล้วนะครับลุงว่าไงนะ
แต่ก่อนใบมันแบบเนี้ยมันเป็นใบใหญ่ใบใหญ่
ใบใหญ่ ตอนหลังมันก็ใบมันมีปัญหา
มันเหลือมาเล็กตรงนี้
มันเล็กโอเคนะครับเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรดูนะฮะใบลักษณะใบอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวใส่ยิปซัมดรทนเข้าไปเนี่ยประมาณ2 รอบนะฮะ รอบแรกนี่โอเค8 ปีใส่5 กิโลก่อนนะครับแล้วก็ลดน้ำ ให้พยายามลดน้ำให้ยิปซัมลงดินนะครับผมแล้วก็ทีนี้พอยิปซัมลงปุ๊บนี่นะเขาก็จะกินนะครับพอกินปุ๊บเนี่ยให้ดูว่าใบขยายใหญ่ดังนั้นไม่เป็นไรพอดีผมก็ได้ติดกระสอบสีเขียวมาด้วยก็ไม่เป็นไรลุงก็ใส่ ยิปซัมไป2 รอบแล้วลุงก็เติมเคมีที่ลุงเคยใช้อยู่เคมีคือใช้สูตรไหนครับ
15สมัย
15 15โอเคไม่เป็นไรแต่งั้นก็ไม่เป็นไรลุงก็พยายามใส่ตัวยิปซัมครั้งแรก5 กิโลนะ
ครับ
พอครบ20 วันลุงใส่อีก3 กิโลหลังจากนั้นนับไปเลยอีก20 วันลุงก็ไปใส่เคมีก็ได้เพราะลุงไม่มีตัวสีเขียวผมแต่ลุงต้องงดพวกปุ๋ยอินทรีย์เคมีปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เพราะวันนี้ขอโทษพี่น้องแต่ก็มืดไปหน่อยแต่ว่าโอเคแล้วเรามาด้วยใจนะมาก็คือของคุณลุงนี่ก็คือสั่ง2 กระสอบแต่ผมเอาไว้5 กระสอบที่เหลือลุงก็ค่อยผ่อนเอานะครับมีก็ค่อยมาผ่อนเอาแต่ว่า
ขอบคุณมากเลยครับ
พอลุงไม่มีมันหาไม่ซื้อไม่ได้ดังนั้นก็เดี๋ยวไม่เป็นไรตรงนี้เราดูแล้วก็คือสามารถแก้ได้นะดูนะฮะนี่ก็คือลุงใส่ปุ๋ยสูตร15 15มา2 รอบแล้วก็คือใบเล็กนะครับใบไม่เดินยอดไม่เดินก็ผมเคยพูดกับพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วว่าถ้าหากว่าเขาไม่กินก็คือจะใส่อย่างเงี้ยก็ไม่กินลุงใส่มา2 รอบก็ไม่กินถูกต้องไหมครับแล้วเคยปรับค่าเพชรยังไงบ้างใส่ปุ๋ย
ไม่ เคย
ใส่
ปรับมีขี้ไก่แกบ
ปุ๋ยแกบอ๋อเดี๋ยวต่อไปเนี่ยลุงงดพวกขี้ไก่แกบนะเพราะขี้ไก่เนี่ยมันเป็นโทษเพราะขี้ไก่เนี่ยฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยนะมูลสัตว์เนี่ยใส่งัวได้งัวได้ฮะแต่ว่าพวกขี้ไก่กับขี้หมูไม่ได้เนี่ยฝากดูพี่น้องกันด้วยนี่นะผมเคยพูดหลายครั้งนะว่า ถ้า เขาป่วยเขาก็จะไม่กินอาหารลุงใส่ไงก็ไม่กินถูกต้องไหม
ครับ
นี่ใส่มากี่รอบสองรอบก็ไม่กิน ก็อยู่อย่างนี้เลย
ก็อยู่อย่างเงี้ย
ไม่ยอมกินเนี่ยดูฮะนี่คืออาการที่เขาไม่กินฮะ
คือที่มันแตกขึ้นมาคือใบมันจะเยอะขึ้นมาแต่ใบมันเล็ก
ใบมันเล็กโอเค
แล้วมันจะไหม้มันจะไหม้เนี่ย
ใบจะไหม้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวลุงใส่ยิปซัมเข้าไปเนี่ยประมาณ20
ครับ
วันเนี่ยเห็นผลนะฮะ10 วันแรกนี่ก็เริ่มเดินยอดแต่ลุงดูว่าถ้าสมมติเขาเริ่มเดินก็เติมให้เขาเพราะไม่พอแต่ว่ายิปซัมเนี่ยก็คือพี่น้องแต่ก่อนก็คือต้อง ใส่แล้วต้องให้ เขาใส่ลดน้ำเลยไม่งั้นถ้าไม่ลดน้ำมันก็จะไม่เดินดังนั้นก็คือให้สังเกตได้ง่ายๆนะครับยิปซัมในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยก็คือ
อ๋อครับ
มันจะไม่ค่อยพูดง่ายมันร้อนนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยละลายเมื่อกี้ผมไปดูมาอีกเจ้านึงก็ไม่ละลายเหมือนกันดังนั้นเดี๋ยวฝากนะฮะวันนี้ก็ขอโทษมาดึกแล้วก็แต่ก็มาด้วยใจนะเดี๋ยวดูอันนี้เดี๋ยวมันเป็นไง ก็คือเป็นครับทั้งเอาไม้ด้วยฮะเนี่ยดูฮะเนี่ยดูฮะนี่นะครับ
ไหม้ครับไหม้เนี่ยดอก ใบไหม้เนี่ย
ใบเล็กกับใบไม้นะดูนะดูนะครับดูนะครับ
ปลายไหม
นี่ฮะ
เนี่ยดูเนี่ย
นี่มาดึกก็ต้องถ่ายให้พี่เขาเพราะว่าเรา
นี่ผมตัดใบที่เก่าที่มันไหม้ทิ้งไปเนี่ยมันขึ้นมาใหม่อีกเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟื้นฟูเขานิดนึงเพราะว่าของเขานี่ตอนนี้เขาแย่มากเลยเนี่ยดูดิมันจะเริ่มมีภาวะก้านไม้กวาดเริ่มมาแล้วเนี่ย
มันไม่ยอมหายอ่ะ มาแล้วครับข้างบนมีแล้วครับ
เริ่ม ออกก้านไม้กวาดมาแล้วใช่ไหมโอเคพี่น้องเกษตรกรดู
ครับ
ใบกรอบๆเลยนะครับอันนี้
นะฮะ คือใบมันจะกรอบแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรนี่ก็คือผมเคยพูดตลอดเวลาว่า ถึงจะใช้ปุ๋ยแพงใช้ปุ๋ยยังไงแล้วแต่ถ้าเขาไม่กินเขาป่วย <coughs> นี่ประโยชน์โทษครับ ดังนั้นก็คือให้ดูว่านะมันเล็ก
ครับ
ใส่ปุ๋ยสองรอบก็ยังเล็กอยู่นะโอเค
ไม่ขยายเลย
งั้นเดี๋ยว ใช้ยิปซัมแล้วก็คุณลุงเดี๋ยว add ไลน์ผมแล้วก็ถ่ายมาดูหน่อยนะว่าเป็นยังไงแล้วต้นนู้นเป็นไงบ้าง
ต้นนี้ต้นฟื้นต้นนี้ฟื้นแต่ต้นนี้มันหนัก
แต่ขอชมต้นนู้นหน่อยดิเป็นยังไง
ค่ะค่ะค่ะ
มาดู มาดึกๆก็ต้อง <laughs>
ธรรมดา
ขอบคุณ
มาครับเพราะว่าก็รับปากแล้ว
ดรมากเลยครับ
ก็ต้องมาฮะแต่ว่า
โอ้โห ไม่เคยมาขนาดนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวดูนะฮะ
เนี่ยตัวนี้เริ่มฟื้นมาหน่อยนะครับ
คืออะไรใช่ไหมแล้วต้นไหนที่มีลูกอ่ะ
ฟื้นเนี่ยต้นเนี้ยกำลังมีลูกกำลัง
นี่ ไม่เป็นไร
โอ
ออกดอก
ต้นนี้มีลูกใช่ไหม
้
ครับ
พี่น้องแต่ก่อนฮะดูฮะ นี่ก็ลุงเขาก็ยังเก่งนะมีความสามารถนะลุงเดี๋ยวลุงมาอยู่ใกล้ๆผมนี่ ดูนะฮะ
อืม
โอเคอย่างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณลุงก็ใส่
เนี่ยก็เริ่มออกดอก
ยิปซัมได้เพราะเริ่มออกดอกนะใส่ได้
ครับ
ก็เริ่มออกดอกแล้วว่า
พี่น้องแต่ก่อนครับในกรณีที่เขาเริ่มออกดอกหางแย้อะไรเงี้ยสามารถใส่ได้ยิปซัมได้มันจะมีแคลเซียมแล้วทำให้ลูกไม่ร่วงไงแต่โอเคลุงหน้าลุงใส่ได้แต่ว่าใบของลุงนี่มันยังไม่โอเคแต่ว่าลุง
ครับ เนี่ยมันก็มีใบเล็กเหมือนกันหมด
ใบเล็กไม่เป็นไรแต่ว่าผมกลัวว่าพอใส่ยิปซัมเข้าไปแล้วมันก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวลุงดูว่ามันเพราะมันเล็กนะครับดูว่าตอนนี้อาการ
เป็นดอกเฉยเลยนี่
ฮะ
อ๋อครับ
เพราะเขามันไงเขา
หลงฤดูใช่ไหมครับ
เห็นเขาว่ามันเป็นดอกมันใกล้จะตายหรือเปล่าผมไม่รู้
ครับ
โอ้ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ยิปซัมเข้าไปช่วยเขาหน่อย
เนี่ย
ดอกเยอะแล้วเนี่ย
ครับไม่เป็น
นี่เป็นต้นนี้เป็นสองลูกปีที่แล้วปีที่ไม่ถึงปีที่แล้วเพิ่งผ่านมาเนี่ย
โอ้
นี่ดูว่าภาวะก้านไม้กวาดเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วเนี่ยก็เริ่มโอ้ข้างบนเยอะเลยฮะข้างบนให้ดูแล้ว
ครับมาข้างบนเห็นชัดเลย
โอ้
คือก้านไม้กวาดเยอะ
บดเยอะแล้วดอกก็เยอะด้วย
ข้างบน
ครับเดี๋ยวไม่เป็นไร
อาจจะมืดหน่อยนะครับ
ลุงใส่ยิปซัมเป็นลุงนะใส่ยิปซัมไปก่อนเดี๋ยว
เจอยังลูก
ครับ
ถ่ายเจอไหม
เพิ่ง
เจอครับป้า
ถ่ายได้ไม่เป็นไร
โอเค
นี่ดูครับพี่น้องแต่ก่อนครับมาด้วยใจนะครับ
อ่า <laughs>
เดี๋ยวสองข้างล่างนี้ดูฮะ ลุงเขาโทรศัพท์หลายรอบแล้วก็เกรงใจลุงบอกว่าลุงบอกร้องไห้แล้วทุเรียน
ดูแกดูแลไม่ไหวแล้วไงเพราะมันเยอะมาก
แสดงว่าลุง รักต้นทุเรียนนะ
คุณป้าช่วยส่องไฟให้นะครับ
8-9 ปีแล้วผมก็เสียดาย
โอเค
เออ
มันจะปล่อยให้ตายอ่ะ
โทรมาหาบอกว่านี่จะร้องไห้แล้ว
<chuckles>
ผมก็มานี่มาแล้วนะสัญญาว่ามาแล้วก็มานะลุงนะ
ครับ
แล้วฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยนะฮะ ใครมีปัญหาเรื่อง ทุเรียน ต้นไม้ประเภทใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วผมก็จะแจกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูด้วยว่าใคร ช่วยติดตามแล้วก็แชร์ให้พี่น้องเกษตรกร คนอื่นทราบด้วยเพราะไงฮะได้ มีความรู้แล้วก็ผมมานี่คือมาช่วยไม่ใช่มาให้แบบเรื่องขายของไม่ได้เน้นเรื่องขายของเน้นเรื่องช่วย
ไม่ถ้าว่าใส่แล้วดอกมันจะร่วงไหมคะ
ไม่
ร่วงก็ไม่เป็นไรร่วงไม่เป็นไรคือไม่ช่วงนี้ไม่เอาดอก
ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วง ครับ ครับ
ร่วงก็ไม่เป็นไร
เออ
ให้เอารักษาต้นไว้ก่อน
ให้เอาให้ใบมาออกก่อน
เออ
ให้ต้นมันดีก่อนเพราะดูแล้วเนี่ย มันขาด
ดอกเยอะมากเลยอ่ะ
นะฮะ มันขาดอาหาร
เนี่ยครับดรให้มันได้ใบออกแบบนี้ผมโอ้โหได้ปลื้มใจหน่อย
คืออย่างนี้ครับที่เขาออกมาเนี่ยเขาจะมาเลี้ยงเขามาเลี้ยงลงตำลำต้นเนี่ยแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวดูนะลงใส่ยิปซัมไปเลยไม่ต้องไปกลัวอะไรมันละปล่อยให้มันให้รักษาต้นมาก่อน
อ๋อ ครับ ครับผมเอาต้น
อ่า
เพราะถ้าไม่งั้นมันก็จะเดี๋ยวมันจะตายได้อีก
ไว้ก่อน ไอ้ลูกนี่ผมไม่ใส่ใจเราเอาต้นก่อน
ครับ ต้นมันก็จะตายนะดูพี่น้องแต่ก่อนนี่มาแบบว่ารับปากว่ามาก็ต้องมาแต่ว่าตอนนี้ภาวะก้านไม้กวาดมาเต็มพิกัดแล้วครับ
เต็มแล้วผมเหนื่อยแล้ว
ติด
นี่มาแล้วมาแล้วเนี่ยแล้วลุงมาใกล้ๆผมนี่
นี่
เนี่ยถือว่าลุงหันหน้าไปทางนั้นก็ได้ลุงอ่ะ
ครับ
ถือว่าลุงอย่างนี้เจออย่างนี้นะลุงก็ใช้ยิปซัมน่ะใส่ไปประมาณสัก ตอนนี้กี่ปีเนี่ย
ก็เท่ากันครับ
เท่ากันโอเคก็ใส่5 กิโลก่อนครั้งแรกนะ
ก็ซื้อพันธุ์มาจากหลังสวนนะครับเนี่ย
โอ้ครับ
แต่ก่อนผมอยู่กระบี่ผม
แต่ต้นนี้ก็คือแย่แล้วแหละโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวดูต้นนี้เลยนี่
ลอกออกจากงานผมแวะซื้อที่นั่น นี่ตัวนี้เพิ่งฟื้น
ฟื้นโอเคเดี๋ยวอะไรลุงเดี๋ยวพอลุงใส่ยิปซัมนะฮะเดี๋ยวมันก็จะฟื้นหมดแล้ว
ครับต้นนี้ประทับใจหน่อยฟื้นหน่อย
เดี๋ยวมันฟื้นนะเดี๋ยวมันฟื้นก็คือ
โอ้โหแต่ก่อนดูไม่ได้ครับดรดูไม่ได้เลยเนี่ย
คือตอนนั้นลุงก็ใช้เคมีเหมือนเดิม
เล็กเป็นนู่นเล็กเป็นนู่นเลย
ลุงก็ใช้เคมีนะ
ครับ
ครับ
ไม่เป็นไรใช้เคมีก็ยังดีกว่าใช้อินทรีย์เพราะอินทรีย์มันยิ่งหนักกว่านี้อีกเพราะมันจะ โอเคพี่น้องเกษตรกรดูฮะดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะผมนี่ถึงไหนถึงกันนะดูไปถึงที่ <laughs> รับปากแล้วมาก็ต้องมา
โอ้โหเหลือเชื่อเลย
เดี๋ยวต้องไปที่ชลบุรีไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอะไรก็ลุงก็โทรหาได้นะส่วนนี้ลุง
ผมมาด็อกเตอร์ไม่มาแน่วะ
<chuckles>
<laughs> มาแม่รับปากแล้วก็คือ
มาเฉยเลย
อืม
รับปากแล้วส่วนที่ลุงก็เขาทยอยผ่อนให้ผมไม่ได้ซีเรียส นี่นะครับ เดี๋ยว แต่เขาก็มีปัญหาเว้ย
ก็มีมั้งผม
มีน้ำออกไหม
ไม่มีครับไม่มีเรื่องน้ำบอกไม่มีครับ
โอเคน้ำไม่มีออกนะ
ไม่มี
โอเคน้ำไม่มีแต่ว่า เดี๋ยวดูไว้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะฟื้นดีกว่าของผู้ใหญ่สมพงษ์เยอะเลยของสมพงษ์เละ
นี่ฟื้นขึ้นมาเยอะเลยครับเนี่ย
ครับเนี่ยดู
แต่ก่อนดูไม่ได้ผมจะร้องเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
จะร้องไห้
อืม
เอาลุงมาใกล้ผมนี่ได้ถ่ายออกเนี่ยก็คือ ที่ผ่านมาก็คือลุงก็คือเครียด
โอ้โหเครียดมากครับ
อา
นอนไม่ค่อยหลับเลย
นอนไม่หลับกินไม่อิ่ม
แกโทรหาผมบอกว่าร้องไห้ถ้าดรมาจะร้องไห้แล้วเพราะกลัวยิปซัมมาถึงวันนี้ถึงมือแล้ว
โอ้
ลุงเขาซื้อ2 กระสอบแต่ผมให้ไว้อีก3 กระสอบนะแล้วลุงค่อยค่อยทยอยผ่อนผมไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้นั่นนะผม
ครับครับครับ
พ่อ
มาช่วยลุงใส่ไปก่อน15 วันนะแล้วก็ลุงโทรหาผมว่า
ต้นนี้ประมาณเท่าไหร่โลได้ครับ
ตอนนี้ อันนี้3 กิโลได้ 3กิโล
ต้นนี้มันเล็กกว่าต้นนั้น
สัก3กิโลนะ
เล็กมัน5-6 ปีแล้ว
3กิโลก่อนแล้วลุงก็ค่อยเติม เดือนละโลแล้วก็ว่าไปหลังจากนั้นก็ค่อยเติมเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวผมมารอบหน้าผมจะกระสอบสีเขียวให้
ครับ
กระสอบสีเขียวก็แทนสุดเสมอ699แต่ไอ้สุดเสมอของลุงเท่าไหร่1,000 กว่าบาท
ผมซื้อเป็นโลผมไม่มีตังค์ขนาดนั้น
อ๋อเป็นโล โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมความมาให้
ผมงบน้อยทุนน้อย <laughs> โล40-30เนี่ย
ได้โลเท่าไหร่ซื้อโลเท่าไหร่ 40 30โอ้โหใส่40
ครับ แล้วต้นละโลต้นละ
เท่ากับโล 2,000
1,000 กว่าบาทเนี่ย
สี่ห้า 2,000
โอ้โห
เท่ากับโลนึง
ผมไม่เคยซื้อเป็นกระสอบครับดร
อ๋อ ก็มันแพงไม่เป็นไร
ซื้อเอาเป็นโลเป็นโลใส่เอา
เพราะแถวนี้ไม่มีไงเราต้องสั่งนาซาด้ามาอย่างเงี้
โอ้
งบน้อย
โอ้
ยต้อง
อ๋อ
ครับอ๋อ
สั่งมานะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอามาให้
ครับร้านปุ๋ยพวกนี้ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มีมี
ไม่มีโอเค
โอ้ครับ
แต่ก็มีแต่มีปุ๋ยใส่ข้าวใส่ยูค
งั้นโอเคนะลุงนะงั้นผมมาแล้วนะก็มาตามสัญญาแล้วนะ
ข
า
เอา
อบคุณ
อย่างเงี้ย
งั้นขอบคุณมากลุงขอบคุณ
มากครับ
โอ้ครับ
ใส่ยาง
มากขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับครับครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวมีต้นเหมือนกัน